ตื่นเช้ามาวันนี้ ลุกหุงข้าว ปวดหัวมาก ก็ไม่ได้ไปทำอะไรนะ แต่เมื่อวานนี้อากาศร้อนมากมาย ปวดหัวเหมือนหัวจะแตกอะ หุงเสียบมะข้าวเสร็จแล้วก็ กลับ ไปนอนกินยาพารา กินทั้งที่ท้องว่างอะแหละ ถ้าไม่กินมันก็ทรมาน ก็กินไปแล้วนอนสัก 20 นาที อาการก็ค่อยดีขึ้น ไปลุกขึ้นมาทำกับข้าว วันนี้ทำกับข้าวก็ หลายอย่างอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูแต่ก็มืดหน่อยไม่ได้เปิดไฟ เนี่ย น้ำพริกถ้วยเก่า มะเขือพวงต้มใหม่นะ แล้วก็ต้องทำน้ำพริกปลาร้าให้แฟน แล้วก็ผัดผักกวางตุ้งใส่หมู แล้วก็พริกป่นน้ำปลาอีกถ้วยนึงของเขากินไม่เผ็ด แล้วก็หมูกระเทียม หมูกระเทียมยังเหลืออยู่จ้ะ ก็ ตัวเองก็ชอบเนี่ย น้ำพริกป่นข้นๆ พริกป่นน้ำปลานะ น้ำปลากา อะไรรวงทองอะ อร่อย ขวดหนึ่งก็32 บาท ถึง 35 บาท ก็กินอย่างอื่นก็ไม่ได้ กินอย่างอื่นก็โคตรคลื่นไส้ ต้องกินอย่างเงี้ย มะเขือพวงมีอยู่ต้นหนึ่ง โหดกมาก เก็บทีหนึ่งอะต้นเดียวนะ ได้เป็นกิโล ได้กิโลนึงได้แหละ ก็ มันมีลูกแก่อยู่แต่ก็ยังไม่ทันได้เอาบี้เพาะใส่ถุงเพราะว่า ฝนมันตกมั่งไม่ตกมั่ง เรากินอย่างเงี้ย มะม่วงหาวมะนาวโห น้าเขาทำ ไม่แพงนะ 10 บาทเอง อร่อยมาก ออก เปรี้ยวหวานเค็มนิดๆ อร่อยอ่ะ เขาทำแบบไม่ได้ใส่สารกันบูด ทำธรรมชาติอ่ะ แบบบ้านๆเราบ้านนอกอ่ะ ก็อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มึนๆหัวอยู่ รีบกินข้าวจะได้กินยา ผ้าก็ซักอยู่นะ เดี๋ยวล้างอีกสองน้ำก็ใช้ได้ ปั่นใส่เครื่องไว้ รีบกินข้าวก่อน ขาก็ยังปวดอยู่เหมือนเดิม ก็ไม่รู้จะทำยังไงหาย ไปเขาเป่ามาก็แล้ว ทำไงก็แล้ว ฉีดยาก็แล้ว ก็ยังไม่ดีขึ้น งงจัง ไม่รู้จะทำยังไง ใครรู้ช่วยบอกทีเด้อ ถ้างั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ